จริงๆทุกคนเนี่ยมีคนเนี่ยพูดกันว่าการที่พวกเราโดนจ้างเข้ามาเนี่ยก็จริงๆเนี่ยจริงๆแล้วคือพวกเราคือพวกนักแก้ปัญหานะการถ่ายหนังนี่คือการเอาไปแก้ปัญหา
ใช่ใช่ครับ
เพราะว่าบางคนคิดแต่ว่ามันเป็นภาพที่สวยงามอย่างเดียวสนุกสนานอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วเนี่ยการทำงานจริงเนี่ยมันคือเนื้อแท้มันอย่างนึงคือการแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นผมอยากชวนคุยเรื่องการแก้ปัญหา
ครับ
ในในหน้าที่ของ Location Manager เนี่ยว่าปัญหาที่พวกคุณพบเจอเนี่ยมันมันมีอะไรที่จะมาเล่าให้ฟังบ้าง เริ่มจากฝั่ง ที วี ซี ก่อนไหม
ปัญหา ที วี ซี ใช่ไหมพี่ ที วี ซี ปัญหาของ ที วี ซี ก่อนนะพี่ตอนนี้ที่ผมเจอคือเรื่องเรื่อง budget ด้วยส่วนหนึ่งพี่เป็นเรื่องสมมติว่าอ่าในในเนื้อเรื่องเนี่ยอยากได้บ้านสวยมากอะไรเงี้ยครับเป็นบ้าน modern แล้วกันฮะซึ่งบ้าน modern เนี่ยราคามันก็จะแพงตามบ้านมาครับพี่แล้วก็แต่ว่า budget โฆษณาเนี่ยมันไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อนครับมันก็จะมาอาจจะโดนหันราคามาซึ่งราคาอาจจะไปไม่ถึงในในใน location ที่เขาอยากได้แต่ว่าด้วย budget เนี่ยผมเอาเวลาเอาไปขายเขารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่ตรงตาม storyboard เลยผมว่าถ้าตรงตาม storyboard ก็มีครับพี่แต่ว่าราคามันจะแบบสูงขึ้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันมันเป็นปัญหาหนึ่งเหมือนกันที่แบบว่ามันเป็นปัญหามานานแล้วฮะอันนี้คือสุดท้ายมันก็ต้องหาตรงกลางพี่ว่าอ่ะ budget เท่านี้อ่ะถ้าอยากได้บ้านนี้จริงๆอาจจะไปเขย่าอ่าของแผนกอื่นมาใส่ทางทางแผนกผมอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งบางทีก็ก็จะโดนบ่นบ่อยเรื่องว่าทำไม location แพงจังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งในส่วนตัวผมผมไม่ได้เป็นคนเป็นคนคิดค่า location ราคาอะไรอย่างเงี้ยผมเหมือนเป็นคนกลางแต่ว่าเขาก็จะบ่นมาตลอดว่าทำไมค่า location เดี๋ยวนี้มันแพงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่ามันมันสวนทางกันกับ production ว่า production มี budget จากลูกค้ามาน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็ต้องพยายามหาจุดตรงกลางว่าอ่ะมี budget เท่านี้แต่เราก็อยากทำหนังให้มันออกมาสวยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ตาม storyboard ก็เป็นที่ไหนยังไงได้บ้างก็อันนี้เป็นปัญหาที่ต้องคุยกับทีมงานกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
น่าจะเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งเท่าที่ที่ที่ได้ยินนะนะพี่คือคือความต้องการได้อะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา
ครับ อ๋ออันนี้ก็ปัญหาหลักครับพี่
อ่าใช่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 
ปัญหาอะไรคือความต้องการอยากได้อะไรใหม่ๆซึ่งอันนี้ผมก็เข้าใจแหละผู้กำกับก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยจำบ้านนี้ได้จากหนังเรื่องนี้จำบ้านนี้ได้จากมันเรื่องนี้
ไปถ่ายบ่อยแล้ว
อ่าไม่มีอะไรใหม่เหรออ่าในขณะที่คำถามจากผู้กำกับคือไม่มีอะไรใหม่เหรอปัญหาคือเรามีเวลาน้อยลงมาก
ใช่
เช่นบรีฟวันนี้
ในการทำงาน
อีกสี่วันเขาจะต้อง
ต้องไป block shot แล้ว
เขาจะต้องไป พีไป internal กับทางครีเอทีฟครั้งที่หนึ่งแล้ว
ครับ
เราอาจจะมีเวลาอยู่แค่สองวัน
ใช
ครับ
่
ซึ่งมันผมว่ามันยากแหละที่จะหาอะไรใหม่ๆได้ตลอดเวลา
โดยเวลาเท่านั้นใช่ไหม
นะฮะแล้วลักษณะ location หลายอย่างเช่นบ้านอย่างเงี้ยมันก็ยากที่จะไปเคาะประตูบ้าน
ครับ
ใช่
เราเห็นบ้านสวยไปเคาะประตูบ้านเพื่อจะบอกให้บอกเขาว่าเราจะขอถ่ายหนังเงี้ยมันมันผมว่ามันมันเป็นเรื่องยาก
บางทีเขาก็ไม่ให้บางทีเขาไม่ได้สนใจที่จะมาอนุญาต
ใช่ครับเป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องยาก ซึ่งอันเนี้ยที่เคยคุยกับพี่อ่ะสมัยก่อนมีน้องอยู่คนหนึ่งอ่ะด้วยความที่น้อง location คนนั้นเขาเป็นผู้หญิง
อ่า
อ่า
เขาจะได้เปรียบพวกเรา
ใช่ใช่พี่ใช่ใช่
อย่างพวกเราสามคนไปเคาะไปเคาะประตู
อ่า
เข้าไปน่ากลัว
บ้านมาเนี่ย
โจรครับผมเราโจร
ไปเลยโจรไปเลย
เขาอาจจะ
เราลุก
พี่
เข้าใจว่าไอ้นี่มาเรียรายกฐินหรือว่ามันมาทำอะไรแต่ว่าอันนี้คือเรื่องเวลาแล้วก็อยากได้สิ่งใหม่อยู่ตลอดเวลา
โจร
ครับ
ซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไรนะแต่ว่ามันมันยากในการจะหาอะไรใหม่ๆในเวลาที่เรามีอยู่
อย่างที่พี่แพทบอกว่าไม่กี่อ่ามีเวลาเตรียมงานได้น้อยมากน้อยแบบน้อยแบบสุดๆน้อยสุดโทรมาคืนนี้พรุ่งนี้
น้อยสุดกี่วัน อ่ะ
block shot
อ่ะ อะไรอย่างเงี้ยครับคือมันน้อยน้อยจนแบบว่า
<laughs> น้อยจริงๆคือบางทีเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้มาแต่ว่ามันที่เจอมาเนี่ยเรื่องเวลา
นะฮะ อ่า
ถามว่าเราอยากทำให้มันดีทุกงานนะเราอยากทำให้มันดีเราก็พยายามแต่ว่าด้วยข้อจำกัดเรื่องเวลาเนี่ยมันทำให้เราแบบบางทีเราไปไม่ถึงสิ่งใหม่อย่างที่เขาอยากได้หรือว่าเราไม่มีเวลาส่วนใหญ่ถ้าเวลากระชั้นมาเราต้องมีเอาของที่มีในมือเนี่ยเสนอก่อน
ครับ
เพื่อที่ให้มัน run ไปได้พอเริ่มมีเวลาอ่ะสมมติ run รอบแรกได้ละเราพอเริ่มมีเวลาตั้งตัวละอ่ะคราวนี้เรามาเริ่มหาได้ละ
อ่า
เราก็จะมีเวลาเราจะต้องหาเวลาของเราเองทางไหนก็ได้ที่ต้องมาแก้ปัญหาตรงเนี้ย
เรื่องที่พี่แพทบอกว่าเรื่อง location มีใหม่ๆบ้างไหม
อืม
สมมุติว่าเป็นพวกเหมือน avenue หรือว่าเป็นเป็นที่ public สวยๆที่ที่ที่เป็นบางโจทย์นะพี่ที่ใหญ่ๆพวกเนี้ยมันไม่ได้เกิดทุกวันไงพี่มันนานๆมันถึงจะมีแบบอ่ะสมมติเป็น avenue ใหญ่ๆเป็น
ที่มีโครงการนะ
โครงการคอนโดหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือสิ่งที่เราเห็น ที่เราไปถ่ายบ่อยๆอย่างเงี้ยครับตึกตึก modern จัดๆเลยอะไรเงี้ยฮะบ้านเรามันคือคือนับที่ได้ คือโปรเจกต์ใหม่ๆมันกว่าจะขึ้นมาแต่ละทีพี่มันก็นานพี่สำหรับ location ที่เป็นแบบว่าเป็น structure ใหญ่ๆเป็นโครงสร้างใหญ่ๆชัดๆอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็เราก็วนกันแหละพี่แล้วก็หามุมเอาละกันอ่ะ crop มุมนี้อ่ะมุมนี้เคยถ่ายแล้วเห็นบ่อยก็อาจจะช่วยเสริมด้วย อย่างอื่นแทน dress up set up เพิ่มบิดไปอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมแล้ว
คือ art แต่ช่วยได้เยอะ
ใช่ครับ
ในเรื่องการ set up จริงๆนะ
ครับครับ
ใช่
ถ้า
อืมอืม
แค่ทำอะไรมาบางเบิงหน่อยมันก็มันก็ทำให้ที่ดูเปลี่ยนแล้ว
อืม
<laughs> ครับ
ก็เป็นเรื่องของการตกแต่งนะงั้นผมผมถามเปลี่ยนเปลี่ยนแกนถามผมถาม
ใช่
ครับ
ว่าการทำงานในต่างจังหวัดกับการทำงานในกรุงเทพเนี่ยข้อแตกต่างปัญหาแตกต่างกันยังไงวิธีการ เอออันนี้อยากได้มุมมองแบบเนี้ย
อ๋อ
เอ่ออย่างถ้าต่างจังหวัดเนี่ยปัญหามันก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของสถานที่นะฮะอย่างถ้าต่างจังหวัดสมมุติถ้าเป็นในอุทยานถ้าเป็นในอุทยานมันก็จะมีข้อจำกัดเรื่องระเบียบของราชการขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราจะทำด้วยนะสมมติว่าถ้าเราต้องมี set up เยอะ set up หลายอย่างในอุทยานแต่แต่อันนี้ก็อาจจะวนกลับไปตั้งแต่ต้นว่าถ้าหลังจากเราได้โจทย์มาแล้วเนี่ยเราก็คงต้องดูว่าถ้าถ้าฉากนี้มันมีการ set up เยอะเราก็คงต้องเอา ที่ที่มันดูแล้วว่ามัน set up ได้จริงๆไปเสนอเพราะอย่างบางที่มันในอุทยานแห่งชาติเนี่ยบางที่เนี่ยเขาไม่ให้เซตอย่างนั้นแน่นอนหรือถ้าเซตก็ต้องมีค่าใช้จ่ายค่าอะไรสูงก็ควรจะหลีกเลี่ยงหรือบางที่ถ้าเรามองนึกถึงตอนทำงานอย่างสมมติยกตัวอย่างอย่างที่ทำเคว้งฉากที่เรือติดอยู่บนหน้าผาจริงๆแล้วไอเดียแรกผมนะผมอยากจะถ่ายหาหน้าผาที่มันอยู่ใกล้ทะเลผมก็แอบหาไว้ที่เกาะสีชังแล้วเหมือนกันมันมีหน้าผาที่เป็นหินปูนอย่างนั้นแหละแล้วมองย้อนมีฉากที่ยิงกลับไปแล้วเห็นทะเลอยู่ไกลๆมันมีแล้วเหมือนกันแต่นึกถึงวิธีการทำงานแล้วแล้วก็ลองหาพวกสิ่งที่เรารู้ว่าเขาต้องใช้แน่ๆคือเครนบนเกาะมันไม่มีเลยแล้วต้องเอามาจากฝั่ง
ครับ
แล้วต้องเอาทีมงานเอาทีม Special Effect หลายๆทีมมาซึ่งเขาต้องใช้อุปกรณ์เยอะมาเนี่ยเราก็โอเคก็หยุดไว้ก่อนคือไม่เอาไปขายเลยเพราะรู้สึกว่าถ้าขายไปมีปัญหาแน่
ครับ คือพอพี่ดูแล้วมันทำงานไม่ได้แน่ๆใช่ไหมพี่
มันทำงานไม่ได้แน่ๆทีนี้ก็เลยต้องมามาคิดทีว่าถ้าเราไปทำอะไรบนฝั่งแล้วถ้าสมมติเขาอยากได้ทะเลเนี่ยไป
ครับ
ซี จี ก็อาจจะง่ายกว่า <laughs> ซึ่งมันอาจจะง่ายกว่าที่จะต้องยก
ฮะ
ยก
กองข้ามเกาะ
ยก
ก่อน
ส่วนปัญหาท้องถิ่นเนี่ยผมช่วงหลังไม่ค่อยเจอนะผมไม่ค่อยเจอเรื่องท้องถิ่นมาขอขอเงิน
อ่าฮะ
ขออะไรพิเศษไม่เจอนะเพราะว่าตั้งแต่ต้นผมก็จะคุยกับเขาตรงๆว่าจะไปทำอะไรอย่างนี้แต่จ่ายเงินก็จ่ายตรงโดยตรงให้กับทางทางท้องถิ่น
ครับ ครับ
จะเป็นอบตหรือว่าเทศบาลหรืออะไรก็จะขอหนังสือจากเขาเลยตรงๆว่าบางที่เนี่ยเขาอาจจะไม่มีเขาอาจจะไม่มีราคาอยู่แต่ว่านึกถึง budget นึกถึงตัวเลขซึ่งมันยุติธรรมกับทั้งสองฝ่ายทั้งเราทั้งเขาด้วยทั้งเราด้วยไม่สูงเกินไปแต่เขาก็ได้ในในส่วนที่โอเคแล้วก็ขอให้ทางเทศบาลอ่ะก็เสนอทางนี้แหละเสนอตัวเลขจากเราแต่ว่าให้ทางท้องถิ่นอ่ะเขาออกเป็นหนังสือราชการแล้วบอกตัวเลขนั้นมาซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นการเคลียร์ของเราเองด้วยเพื่อไม่ให้ใครมา
ครับ ฮะ ฮะ
แอบไปคอรหาว่าเรามีนอกมีในอะไรกับทางท้องถิ่นจ่ายเราก็จ่ายตรงกับทางทางส่วนราชการไปเลยผมว่ามันก็มีประโยชน์ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย
ฮะ กรุงเทพใช่ไหมฮะกรุงเทพเมื่อกี้พี่ถามว่าอะไรครับพี่ตั้ม
เอาผมขอก่อนผมขอก่อน
พี่ไม่เข้านึกออก
อ่ะกรุงเทพผมว่าเรื่องของความขอความร่วมมือมากกว่าถ้าเทียบกรุงเทพกับต่างจังหวัดต่างจังหวัดเรื่องของการให้ความร่วมมือ
ครับ
เรื่องของการอำนวยความสะดวกอะไรเงี้ยต่างจังหวัดดีกว่าเยอะ
เขาอยากช่วยมากกว่าความรู้สึก
ถ้า ใช่เขามีความรู้สึกว่าเอ้ยทำอะไรยังไงแต่พอกรุงเทพเนี่ยผมจะมีเรื่องเรื่องของ
อ่า
business ละ อ่าเราไปขวางร้านไหนเราไปอะไรยังไงทุกอย่างเป็นตังเป็นอะไรเงี้ยซึ่งบางที
ยกยกตัวอย่างเป็นเยาวราชนะที่แบบแบบ
อาจจะวราช แต่ว่าไปเนี่ยทุกทุกบ้านมีราคาคือผมรู้สึกโอ้โหมีราคาอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
คือบางทีเราก็แบบไม่ได้แบบไม่ได้ไปใช้จริงจังเป็นเมนหรืออะไรเงี้ยบางทีแบบอาจจะเป็นทางเดินผ่านหรืออะไรเงี้ยโอ้โหมาบางทีเป็นหลักหมื่นหลักโอ้โหก็ไม่ไหว
รถเข็นอะไรเงี้ยฮะ
เป็นสิบเป็นสิบหลังแล้วก็โดนเป็นแสนก็ไม่ไหว
เยอะครับเยอะ
ใช่ แล้วแบบอันเนี้ยผมว่าเรื่องความร่วมมือหลักๆที่ที่ผมรู้สึกในการในการทำงานอะไรเงี้ย
สมมติผมยกตัวอย่างสกายวอล์กตรงเอ่อแยกไหนใช่ว่าสาทรใช่ไหมพี่ที่ฮิตเลยพี่ตรงนั้นแบบความรู้สึกว่าเมืองมาก city ที่สุดแล้วแล้วปัญหามันคือตรงนั้นพี่มันคือออฟฟิศใช่ไหมฮะเราไปถ่ายกันแต่เช้าแล้วในช็อตเราบางทีไม่อยากได้คนเลยที่แบบเยอะๆมากๆอยากได้แต่
ฮิต เมืองมาก คน อ่า
extra เราอย่างเดียว
แต่เราถ่ายตอนกี่โมงแปดโมง
เราได้แปดโมงคือช่วง
เวลาเข้างาน
ช่วงเข้างานพี่เราเข้าใจนะพี่ช่วงเข้างานซึ่งซึ่งเป็นปัญหาเหมือนกันบางทีแบบว่าเราต้องไปบล็อกเขาหรือว่าคือเราเราก็เข้าใจเราก็คือทำทางเบี่ยงไปแล้วกันก็ต้องคุยกับทีมงานว่าอันเนี้ยเราไม่สามารถบล็อกได้นะฮะเพราะเพราะด้วยด้วย nature การทำงานทุกคนปกติผมว่าก็ไปสายอยู่แล้ว
อ่า
มาเจอกองอีกหงุดหงิดอีกเอ้ยทำไมไปไม่ได้เนี่ย
อารมณ์เกิด
ก็ต้องจัดการทางให้แบบว่าอ่ะให้เขา flow ไปได้ด้วย
ให้เขาโฟลว์ได้
ให้เขาคือแต่ก่อนอาจจะต้องบล็อกซึ่งบล็อกไม่ได้พี่บล็อกช่วงช่วง prime time ไม่ไหวจริง
จริงคนเป็นล้านจริงๆที่
อืม
ๆฮะ
ตรงนั้น
อาจอาจอาจเสียชีวิตได้
ไอ้ไอ้ตรงนี้ถ้ามันถ้าใช้คำสรุปง่ายๆอาจจะพูดแค่ว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรา
ใช่
อ่า
ก็ได้
ใช่ครับ
ใช่
เพราะคือ
ใช่พี่
เราก็ต้องดูด้วยว่า เราจะเอาแต่ใจตัวเราเองก็คงไม่ได้
ไม่ได้ใช่
คือ
ใช่ไหมเพราะมันอยู่ในคนหมู่มาก
เพราะตรงนั้น ใช่มันเป็นที่สาธารณะเนาะ
ใช่ถาม ถามว่าเขาอยากได้แหละในเฟรมสวยแต่ว่าอ่ะงั้นคุยตรงกลางละกันถามว่า
ใช่
อ่า
เราขอมีให้คนเดินได้ละกันอ่ะพี่ขอเฟรมเท่านี้ละกันอันเนี้ยโอเคเอ่อ
ใช่เราขอสเปซ
อันอันเนี้ยผมผมมันมันเป็นการขยายภาพให้เห็นเหมือนกันว่าบางทีคนที่ไม่ได้ทำเขาไม่ทราบว่า
ครับ
อ่า
จริงๆแล้วเนี่ยหน้างานเนี่ยมันมันต้องเกิดการยืดหยุ่นแล้วก็การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแหละ
ใช่ครับการแก้
ครับ
เช่นเขาวางเฟรมภาพมามันกว้างจนกระทั่งคนเดินไม่ได้เลยเนี่ย
ปัญหา
ฮะ
location ก็คงต้องเข้าไปบอกว่าคุณอาจจะต้องเบี่ยงนิดนึงเพราะตรง
ใช่ครับ
บีบเรานิดนึงใช่
นี้เนี่ย ไม่เช่นนั้นเนี่ยคนเขาจะเดินข้ามถนนไม่ได้เลย
ผ่านไปไม่ได้ใช่
ครับ
มันก็จะในที่สุดแล้วมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นเพราะ
ถูกต้องครับ
ใช่
ว่าความการร้องเรียนหรือตำรวจจะต้องเข้ามา
ใช่
ตรงเนี้ยผมว่าคงมีอยู่เยอะแหละอย่างเงี้ยแล้วก็ Location Manager ก็จะเป็นหน่วยสำคัญของ Production ที่จะเข้ามา handle อะนะ
ไม่แก้ปัญหา
ครับ
ดูแลตรงนั้นโดยตรง เราแวะพูดเรื่องจริยธรรมของงานที่เราทำหน่อยดีกว่า ปัจจุบัน หลายๆคนพูดกันแต่เรื่องงาน แต่ว่าเรื่องจริยธรรมเนี่ยบางครั้งพูดกันน้อย ผมคิดว่าการทำงานอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์เนี่ย
ครับ
มันมักจะมีอะไรที่จะต้องเป็นหลักการนะหลักคิดในใจในการทำงานเนี่ยอยากอยากให้แชร์เรื่องของอาจจะเป็นประสบการณ์อาจจะเป็นเรื่องมุมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณคิดกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างในการทำงาน
ส่วนใหญ่ก็เรื่องอ่าพี่ตั้มบอกเรื่องผลประโยชน์เรื่องอะไรอย่างนี้เรื่อง
อืม
ศีลห้าที่มีในใจของเราแต่ละคนใช่อันเนี้ย อันนี้ ต้องขึ้นกับคนจริงๆว่า อันนี้ต้องย้ำจริงๆว่า เคยมีนะผมสอนเนาะนะบุกคือบุกอลงกฎนะ
ฮะ
เขาก็สอนมาว่าให้ซื่อสัตย์กับอาชีพตัวเองให้มากที่สุดเดี๋ยวมันจะนำทุกอย่างกลับมาให้เราซึ่งเราก็ปฏิบัติมาแล้วมันก็จริง เรารู้สึกว่าการที่เราได้ผลประโยชน์นอกเหนือจากจาก
ฮะ
ค่าจ้างเรา
ค่าจ้างของเราเนี่ยถามว่าเคยมีไหมมีอ่ะยอมรับมีหอมหวานมากแต่สุดท้ายเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เนาะ มันไม่ใช่เงินของเรามันมันไม่สบายใจ มันไม่สบายใจเราเลือกที่เราทำอะไรแล้วมันสบายใจดีกว่าอันนี้มุมของแบทที่แบทรู้สึกว่าเราไม่ไม่ไปยุ่งตรงนั้นดีกว่าใช่
มีคนมาเสนอ
มีคนเสนอบางทีอย่างมีคนมาให้เปอร์เซ็นต์ค่า location
อืม
นู่นนี่นั่นเราก็จะบอกว่าเราไม่ได้ไม่ได้อยากได้ตรงนี้เพราะว่าเราก็มีมีค่ามีค่าค่าตัวของเราอยู่แล้วเราตรงนั้นอะไปให้เป็นพี่ไปไปบริจาคไหมอ่าถ้าพี่อยากให้ผมพี่ไปบริจาคก็ได้หรือว่าพี่ซื้อขนมมาเลี้ยงกองผมไหมหรืออะไรอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นไปมากกว่า
เหมือนอย่างบางที่เขาก็ไม่รู้อะฮะเขาเขาก็อยากให้ location เขาเขาได้ถ่ายเหมือนกันเขาเหมือนที่แบทบอกเขาก็มาเสนอให้ ว่าอ่าเดี๋ยวพี่ให้อ่ะสิบเปอร์เซ็นต์นะแต่ช่วยดันให้พี่หน่อย ซึ่งจริงๆถ้าถ้าเราไม่บอกเขาเรารับเงินมาเลยอ่าได้พี่เดี๋ยวผมทำให้ เราก็รับ สิบเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นมา ซึ่งจริงๆแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ได้เป็นคนเลือกพี่ใน location นี้ ซึ่งเขาก็เขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่ให้ให้เรามา สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราทำดันให้เขาหรือเปล่า ซึ่งในในในแง่จริงๆแล้วเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่ฮะ เพราะว่าคนเลือกสุดท้ายก็คือผู้กำกับกับลูกค้าใช่ไหมฮะซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเราก็คือบอกเขาไปเลยตรงๆว่าอ่ะพี่ผมไม่ได้เป็นคนเลือกนะ อันเนี้ยผมเอาไปเสนอให้อ่ะสิบเปอร์เซ็นต์เนี้ยเหมือนเหมือนที่แบทบอกว่าอ่ะพี่เก็บไว้ทำอย่างอื่นดีกว่า หรือว่าเหมือนที่แบทบอกอ่ะซื้อขนมมาให้ที่กองอะไรเงี้ยก็โอเคกว่า ถ้าทำมันได้จริงๆมันก็คือมันคือได้จริงๆพี่ไอ้ไอ้ไอ้ส่วนอันเนี้ยผมอะได้ค่าตัวแล้วผม happy แล้วที่ค่าตัว ผมมีมีค่าจ้างมาแล้ว ผมก็อยากให้ทางพี่ save เหมือนกันอะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับมันมันถ้าถ้าหาในมุมนี้นะครับพี่มันมันก็มีก็มีบ้างครับ ก็มีมีมาเรื่อยๆครับพี่ <laughs> อยู่ที่ว่าเหมือนเหมือนที่แบทบอกว่าผมถามส่วนตัวผมก็เคย ผมเคยลองเหมือนกันว่าอ่ะรับมาปุ๊บโหได้เงินมาก้อนหนึ่งเขาให้มาสิบเปอร์เซ็นต์ถามว่าสุดท้ายมันมันเหมือนที่แบทบอกที่มันมันมันติดอยู่ในใจพี่ ผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร เงินได้ไหมได้ แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ในสิ่งที่เราอยากทำรู้สึกว่าถ้าอยากได้เงินเยอะมากขึ้น เราไปทำงานของเราให้ดี ให้เขารู้สึกว่าอยากจ้างเราด้วยเงินที่เขาจ้างมาดีกว่าอะไรเงี้ยพี่
ถ้าในส่วนของผมเนี่ยผมว่าจริยธรรมอย่างหนึ่งคืออยู่ตรงกลางที่สร้างความแฟร์ทั้งของเจ้าของที่กับฝ่ายที่ต้องจ่ายเงินคือทีมงานเราให้มันพอสมควรไอ้คำว่าพอสมควรเนี่ยมันก็ยากเหมือนกัน
ยากพี่
ไอ้พอสมควรเนี่ยยาก
พอสมควรเนี่ยยากครับ
พอสมควรแต่ละที่มันก็มันต้องไปนั่งไปเจอแต่ละที่มันก็พอสมควรไม่เหมือนกันถ้ายกตัวอย่างอย่างเคยมีงานหนึ่งเนี่ยสิ่งที่ทางกองเราต้องการและต้องทำเนี่ยความต้องการมันเยอะ
ครับ
มันเป็นเกมโชว์ซึ่งทางทีมงานต่างชาติทีมเนี้ยเขาถ่ายหนังในเกมโชว์เนี่ยในประเทศโลกที่สามเนี่ยค่อนข้างเยอะเขาถ่ายมาเป็นหลายปีเขาก็ค่อนข้างจะเข้าใจและเขาก็รู้ว่าไอ้ไอ้ความต้องการอันเนี้ยมันมันเกินกว่ากฎระเบียบที่ทางหน่วยงานจะให้ได้
ครับ
งานนั้นน่ะเขาตั้งตัวเลขมาให้ผมเพื่อไปเอาไปจ่ายหรือเอาไปให้เพื่อสนองสิ่งที่เราต้องการจะทำค่อนข้างสูงผมเห็นตัวเลขแล้วก็เลยขอเขาว่าขอไปคุยกับทางสถานที่ก่อนดีกว่าในที่สุดผมก็จ่ายไปจริงๆประมาณสัก สี่ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของของที่เขาตั้งไว้
ฮะ
ส่วนหนึ่งคือก็ไม่อยากจะ spoil กับทางหน่วยงานนั้นมากเกินไป เพราะถ้าให้ตัวเลขสูงเกินไปเนี่ยวันหลังเวลามีทีมงานอื่นมา เขาก็จะไปจำไอ้ตัวเลขสูงอันนั้น
ก็คือจะติดตัวนั้นเลยฮะพี่
ไอ้ทีมอื่นก็จะซวย ซึ่ง ซึ่งซวยแน่ๆ
<laughs>
ก็เอาตัวเลขที่ที่ดูแล้วมันก็แฟร์ เพราะว่าผมก็ให้เป็นลักษณะจ้างของเจ้าหน้าที่ ซึ่งซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่สมควร เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาควรจะต้องมาตรวจ เพื่อให้เห็นว่าเราไม่ได้ทำอะไรที่มันเกินเลยกว่ากว่ากฎที่เขามีจนเกินไป
ครับ
ซึ่งตรงนี้เขาก็มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาอยู่แล้ว เพราะมันเป็นงานที่อยู่ในเกาะเขาก็ต้องเดินทางมามีค่าใช้จ่าย ที่แน่ๆเนี่ยไอ้งานนี้มาหลายปีแล้วนะ ในท้องถิ่นเราเนี่ยหน่วยงานราชการที่อยู่ในท้องถิ่นเนี่ยหลายหน่วยเนี่ยจริงๆเขาก็ขาดแคลนสิ่งของจำเป็น
ครับ
บางอย่างบางทีก็หลายอย่างด้วยของง่ายๆเนี่ย
คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก
ยกตัวอย่างอย่างปรินเตอร์หรืออะไรเงี้ยเป็นสิ่งของที่จริงๆมันก็ไม่ได้ราคาสูง แต่การที่เขาจะตั้งงบไปซื้อเนี่ย มันยากบางทีเราก็ใช้งบพวกนี้ไปซื้อของพวกนี้ให้เขามอบให้
อ๋อ อ่าครับ
ก็เป็นประโยชน์กับหน่วยราชการราคาก็ไม่สูง
คือคือ คือไม่ได้เป็นเงินอย่างเดียวใช่ไหมพี่
ไม่ได้เป็นเงินแล้วก็เขาได้ใช้ประโยชน์แล้วเขาก็
อ่า
ฮะ
happy ด้วยเขาก็ไม่ได้ต้องการเงินเขาอยากได้สิ่งของที่เอาให้เขามาใช้งานดีกว่า
ใช่ อำนวยความสะดวกกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเหมือนเหมือนมีของผมบางที่เป็นไมโครเวฟพี่ค่า location
อ่าใช่ใช่
และ
<laughs> อะไรอย่างนั้นนะฮะ
ใช่
และจริยธรรมที่สำคัญคืออย่างที่แบทกับจักรพูดนะการไป กินเปอร์เซ็นต์อะไรของค่าสถานที่เนี่ยอันเนี้ยเรื่องที่ห้ามเด็ดขาดผลประโยชน์ตรงนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องห้ามเด็ดห้ามเด็ดขาดอ่ะจริงๆก็คงไม่ใช่แต่เฉพาะ
ฮะ
location อย่างเดียวผมว่าทุกแผนกของของกองถ่ายอ่ะไม่ว่าจะเป็นแผนกไหนก็แล้วแต่การไปมีนอกมีในตรงนี้มันมันไม่มีทางที่จะทำให้เราอยู่ได้คือความลับมันไม่มีในโลก
ครับ ฮะ
อันนี้จริงครับผม
ผมว่าผมว่าปัจจุบันเนี่ยคือเราเราเริ่มเห็นแล้วนะว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันไปไกลมากเลย แล้วก็เห็นกองถ่ายที่แบบมันเริ่มมีการใช้เทคนิคพิเศษเนาะเกินขั้น green screen ไปแล้วเริ่มมีความรู้สึกว่ามี แอล อี ดี ใช่ไหมมีมีแผงทำให้มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะกระทบต่อพวกคุณไหม <laughs> ว่าต่อไปเขาจะไม่ออกไปถ่าย
<laughs> มันจะมีงานไหมใช่ไหมพี่
เออทุกอย่างก็ไปถ่ายอยู่ในสตูดิโอหมดแล้วพวก
<laughs> ครับ ก็
location ก็จะไม่มีงานหาสิ
ฮะ
เออมีมุมมองยังไงไหมตรงนี้
อ่าถ้าถ้าของจักรนะพี่ของจักรรู้สึกว่า location เนี่ยมันยังมีเสน่ห์ในตัวมันพี่ในในเวลาที่ไปอ่ะผมผมไปทั้งสตูดิโอผมอาจจะไปน้อยหน่อยเพราะว่าอ่ะเขาถ่ายในสตูไม่ต้องไม่ต้องใช้ผม manage แล้วแต่ว่าเวลาที่ไปถ่ายงานที่ location เนี่ยพี่อะไรสมมุติว่าไปที่ป่าผมว่ามันยังมีเรื่องของบรรยากาศอะพี่จริงที่แบบเวลาเราไปที่ที่นึงมันจะมีเรื่องกลิ่น ที่ที่ผมที่ผมติดนะครับผมรู้สึกว่ากลิ่นแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันกลิ่นบรรยากาศรอบๆไปทะเลมันก็มีกลิ่นของทะเล ไปป่าก็จะมีกลิ่นของป่ากลิ่นของดินอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งผมว่า ตัวพวกนี้ผมว่าส่วนตัวผมยังรู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์ของการถ่ายทำในสถานที่จริงพี่ ถามว่า ซี จี ตอนเนี้ย มันทำได้หมดไหมในในในมุมโหสวยมากเลยสวยกว่า location จริงอีกบางบางบางทีแบบไปไกลมากแต่ว่ามันก็ยังผมว่ายังต้องการที่จะกลับมาถ่ายในเรื่องของ location จริงผมผมว่ามันมีบรรยากาศอะไรบางอย่างมันมีด้วยพอไปนั่งปุ๊บเนี่ยมันมีแบบต้นไม้มีเสียงนกมีเสียงลมมีเสียงอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าต่างจากสตูตรงเนี้ยฮะสตูเข้าไปแอร์เย็นทุกอย่าง control ได้หมดจริงแต่ว่าบางทีปัญหาของที่ location อาจจะเป็นเสน่ห์ที่มันถ่ายๆอยู่ฝนตกกลางกองอะไรอย่างเงี้ยพี่ซึ่งมันเป็นปัญหาที่ต้องแก้ก็จริงแต่ว่าผมว่าในอีกมุมหนึ่งมันก็มีความแบบเสน่ห์ของมันที่เป็นความทรงจำอะพี่อ่ะกองนี้โหถ่ายเสร็จโอ้โหฝนตกถ่ายไม่ได้เลยมันก็อาจจะเป็นเรื่องเล่าเป็นความรู้สึกไปอะไรเงี้ยสำหรับผมนะผมว่ามันมันยังมันยังมีไปเรื่อยๆแหละครับพี่
ผมว่ามันแล้วแต่งานแต่ถ้าแล้วแต่ผมผมมองว่ามันเป็นถามว่าผมจะหายพวกผมจะหายไปไหมผมว่าไม่หายไปเพราะฟุตที่พวกคุณจะใช้นั่นอ่ะผมพวกผมก็ต้องไปหาใช่เพราะคุณก็ต้องใช้ของสวยอยู่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยด้วยถามว่าอ่าในวงการเราจะหายไปเลยไหมแบบว่าแบบก็แยกเป็นสองประเภทเนาะประเภทอ่างานที่งานที่ต้องการ location จริงๆมันก็ยังมีอย่างที่จักรบอกมันก็ยังมีเสน่ห์ของ location หรือว่าบางงานที่เขาต้องการที่มันเป็นแบบเหนือล้ำจินตนาการไปอะไรก็จะเป็นคำตอบของเขาไปอีกทางหนึ่งมันเป็นลูกเล่นแบบอีกอันหนึ่งให้มาในการทำงานให้เราดีขึ้นมากกว่าถามว่าจะหายไหมน่าไม่น่าจะหายอะไรเงี้ยครับ
ถ้าสำหรับผมผมคิดว่าคือทุกวันนี้ถ้าเป็นลักษณะงานอย่างบางงานที่มันพวกหนังแอคชั่นอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันก็มันก็พึ่ง
อ่า
ซี จี เยอะอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันจินตนาการมัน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 เริ่มเยอะขึ้นไปจนทุกอย่างมันเริ่มจะเหมือนการ์ตูนแล้วซึ่งมันก็ก็ต้องอันนี้เขาก็ใช้มานานแล้วล่ะเขาก็ใช้มานานแล้วแต่ว่าผมก็เชื่อว่าเขาก็ยังต้องต้องไปถ่าย
ใช่ อ่า
plate ถ่ายอะไรเพื่อเอามา ซี จี อยู่ดีแต่ว่างานก็อาจจะน้อยลงเพราะว่าการถ่าย plate มันเราอาจจะไม่ได้ต้องทำอะไรมากเขาอาจจะต้องการ location ไป scout ไหมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าถามว่าในอนาคตไกลๆเนี่ยนึกภาพไม่ออกเหมือนกันนึกภาพไม่ออกว่าเออมันจะ
จะหลุด
มัน
ไปขนาด
ไปเลย
จะทำให้
ไหน
ไหม
เราเราต้องไปหาอาชีพอื่นเลยไหมอันนี้อันนี้ผมก็ยอมรับว่านึกภาพไม่ออกแต่อย่างที่แบทกับจักรบอกฮะมันมันเป็นเรื่องของเสน่ห์หรือบรรยากาศนะถ้าหนังแอคชั่นน่ะในอนาคตเขาอาจจะพึ่ง
ไหมพี่
location น้อยลงแต่ถ้าอะไรที่เป็นดราม่า
อ่าที่ต้องการ
นะ เป็น
ที่
feeling
ที่เป็นมูดจริงๆเนี่ย
ต้องการ ความรู้สึก อย่างสมมตินางเอกยืนอยู่ริมทะเลเหงาๆเนี่ยระหว่างยืนริมทะเลจริงกับ
ยืนหน้า
หน้า green หน้า green screen
หน้ากรีนสีเขียว
ก็ไม่รู้นะบางทีถ้าเกิดนางเอกถ้าเกิดตัวแสดงคนนั้นมันมัน
ใช่ ได้
ได้จริงเขาอาจจะไม่นิดแล้ว
เล่นเล่นเล่น
ผมคิดว่าทุกคนน่ะคงมีเส้นทางการทำงานมาที่ยาวนานแล้ว แล้วก็คงน่าจะมีคำแนะนำที่ดีกับคนที่จะเข้ามาใหม่นะน้องใหม่อะไรเงี้ยมีข้อคิดอะไรอยากจะเสนอแนะฝากไว้
ของแบทก็เรื่องร่างกายกับหัวใจครับผมอ่าอันนี้ต้องสำคัญสุดๆคือ ร่างกายต้องฟิตพร้อมทำงานตลอดเวลาเพราะว่างานพวกเราหนักงานพวกเราหนักมากพวกเราทำงานแข่งกับพระอาทิตย์เพราะว่าถ้าถ้าเกินจากที่เขาวางไว้ไงค่าใช้จ่ายค่าอะไรเงี้ยมันจะสูงเราเลยต้องทำร่างกายพร้อมหนึ่งสองคือหัวใจหัวใจสู้งานเราคืองานกดดัน
อ่าแก้ปัญหามีปัญหาตลอด
ต้องแก้ปัญหาตลอดเวลา
ถ้าอยากเข้ามาทำ location เนี่ยอย่างหนึ่งที่ผมว่าต้องมีเลยคือไม่ต้องเป็นนิสัยก็ได้ต้องคุยต้องพยายามเข้าใจคุยแต่คุยกับคนได้ทุกแบบอะครับพี่แล้วก็เรื่องใจเย็นถ้าถามผมนะมันเหมือนเราเป็นคนกลางอะพี่เวลาหน้าเซตมีปัญหา location แต่ยังไงก็ต้องถ่ายต่อสุดท้ายพอมีอารมณ์เข้ามาฮะผมรู้สึกว่าพอมีอารมณ์เข้าไปแล้วมันจะ plan อะไรไม่ออกเลยแก้ปัญหาอะไรไม่ออกเลยพยายามใจเย็นครับอยาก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 จะฝากคนที่จะเข้ามาทำอะพี่ถ้าถ้ามีความใจเย็นเพิ่มขึ้นมันจะมีสติให้คิดแก้ปัญหามากขึ้นเพราะสุดท้ายสุดท้ายมันคืองานการแก้ปัญหาหน้ากองครับเราไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรมาบ้างซึ่งถ้าสุดท้ายพอเดือดไปโอ้ชงเชงโวยวายไปมันไม่ได้อะไรเลยพี่ถ้าถามผมนะมันงานก็ไม่เดิน มีปัญหาต่อไปอีกอยากให้มีเรื่องนี้มาเยอะๆเรื่องเรื่องใจเย็นมาเนี่ยฮะถ้าอยากถามเพราะว่ามันมันเจอคนทุกแบบครับพี่เจอคนทุกแผนกเลยตั้งแต่รปภเลยจนถึงผู้บริหาร เราคุยหมดครับพี่เราคุยหมดแล้วก็หาตรงกลางให้เจอเลยครับแล้วก็ถ้าอยากเข้ามาทำใช่ไหมพี่ก็คือเหมือนที่แบบบอกผมว่าเรื่องหนึ่งใน production เนี่ยก็คือเรื่องใจพี่ผมว่าอย่าเอาเรื่องตัวเงินมาตั้งก่อนเพราะว่าถ้าคุณเอาตัวเลขมาตั้งแล้วว่าทำงานเท่านี้ได้เงินเท่านี้งานที่ออกมามันมันจะมีแบบ limit ของมันพี่ในความรู้สึกผมนะพี่งานนี้เคยทำได้เท่านี้เอางานนี้ไปจ้างเท่านี้เราทำแค่นี้ดีกว่าผมว่าอันเนี้ยมันในความรู้สึกผมมันไม่ใช่คือใจผมต้องไปก่อนพี่ใจอยากให้หนังสวยแล้วทำอะไรก็ได้คือเรื่องเงินเนี่ยจบไปตั้งแต่คุยกันแล้วพี่เงินมากเงินน้อยอ่ะจบแล้วนะที่เหลือเนี่ยใส่แล้วพี่ว่าทำให้งานที่มันดีที่สุดอะพี่มันมันไม่มี limit ว่าจ้างมาเท่านี้ผมต้องจบงานที่เท่าไหร่แค่ไหนหมายถึงแบบว่าในในเรื่องการทำงานนะพี่อะไรเรื่อง budget ของค่าสถานที่ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่ในเรื่องที่แบบว่าอ่ะทำงาน late เกินเวลาอ่ะมีถ่ายต่อเนื่องนู่นนี่นั่นไม่ไม่มีตังค์จ้างเพิ่มและบางทีใจก็ใจก็เป็นส่วนสำคัญในการทำในการทำอาชีพนี้เหมือนกันนะครับพี่ถ้าถามผม
ถ้าคำถามคือว่าถ้าน้องๆรุ่นใหม่ หรือใครที่อยากจะเข้ามาทำงาน
ฮะ
Location Manager เนี่ยผมว่าอย่างแรกเท่าที่รู้เนี่ยคืออาชีพนี้มันก็ไม่มีสอนใน
ครับ
ในสถานที่ไหนนะ
<laughs> ครับ
ก็ยังไม่เจอว่ามีมีที่ไหนสอน ถ้าอยากจะมาทำแผนกนี้เนี่ยสิ่งแรกเลย ผมว่าทุกแผนกนะมันต้องเริ่มต้นจากการมาเป็นผู้ช่วย เพราะว่าเมื่อเราจะเป็น Location Manager หรือเมื่อเราจะก้าวขึ้นมาเป็น Location Manager เนี่ยอย่างแรกเลยเราต้องรู้ว่าลักษณะงานเนี่ยมันคืออะไร อย่างอย่างที่รู้มันไม่มีการเรียนการสอนนะฮะ
ครับ
คนอยากมาเป็นก็ต้องมาเริ่มต้นด้วยการเป็นผู้ช่วย เมื่อเราเริ่มเป็นผู้ช่วย เริ่มออกกอง เราก็จะเห็นภาพการทำงานทั้งหมด คือถ้าเรายังไม่รู้ภาพการทำงานทั้งหมดเนี่ย เราก็จะไม่เข้าใจกระบวนการของมัน ผมว่ามันมาเรียนรู้กระบวนการการทำงาน แล้วค่อยๆก้าวขึ้นไป เริ่มออกไปสเกลงาน ซึ่งซึ่งตอนแรกๆผมเชื่อว่าถ้าเราไปเป็นผู้ช่วยใครเนี่ยหัวหน้าเราก็จะ ค่อยๆปล่อยให้เรา เขาก็จะดูดูความสามารถเรา
น่ะ
ค่อยให้โจทย์เราออกไป ส่วนใหญ่เริ่มต้นเนี่ยเราก็จะให้น้องที่มาเริ่มใหม่ไปอัปเดตก่อน อัปเดตสถานที่ที่เรารู้อยู่แล้ว ซึ่งเขาก็จะได้ไปเรียนรู้ มันก็จะเรียนรู้ไปเป็นขั้นๆ อย่างแรกต้องรู้ก่อนว่าว่า scope การทำงานมันเป็นยังไง จึงจะเริ่มมาทำงานตรงนี้ได้ อันนี้ผมว่าทุกแผนกแหละ ต่อให้เป็น prop master ก็ต้องเริ่มจากการออกไปหาของก่อน
ฮะ ฮะ
ไปหาของไปหาโน่นหานี่ก่อน มันต้องเริ่มจากข้างล่างนะ
ฮะ
มันไม่มีทางที่จะไปเป็นข้างบนได้เลย ผมว่ามันไม่มีทาง
ครับ ครับ
มันต้องเป็นคนชอบเดินทางอะชอบเดินทางชอบพูดคุย
ใช่ใช่ ชอบถ่ายรูปไหมพี่ skill หนึ่ง
ไอ้ชอบถ่ายรูปเนี่ย ผมคิดว่าคนรุ่นหลังเนี่ยชอบถ่ายรูปกันหมดเลย
มากครับพี่
ตั้งแต่ตั้งแต่มันมีดิจิตอลนะ
ห่วง
ฮะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ทำให้ความความชอบถ่ายรูปนะมัน
ฮะ
มากขึ้น
มัน มันเป็นตั้งแต่เด็กแหละ
มันเหมือนติดตัวมาแล้วพี่นี่
มันเหมือนติดตัวมาแล้วล่ะห้าขวบเดี๋ยวนี้มันก็
ใช่
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปแล้วแล้วผมเชื่อว่าไอ้ตรงนี้อาจจะทำให้คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยมีมุมมองมี
ฮะ
composition ซึ่งซึ่งอาจจะต่างจากคนรุ่นเก่า เพราะมันเห็นภาพต่างกัน มันเริ่มเห็นภาพมีการทดลองการได้ลองถ่ายรูป เพราะอย่างสมัยก่อนที่เราเราเริ่มจากการต้องใช้กล้องจริงเนี่ยมันใช้กล้องฟิล์มด้วยสมัยก่อนเนี่ยมันมันกว่าจะถ่ายกดชัตเตอร์แต่ละครั้งมันต้องคิดเยอะมาก
อ่ะกล้องฟิล์ม ครับ
แล้วก็อย่างผมนิยามตัวเองว่ามันเป็นอาอาชีพรับจ้างเที่ยว
อ่า
คือเรารับจ้างไปเที่ยวอะ
ฮะ
แล้วเก็บข้อมูลกลับมา
<laughs> เรา มันเป็นอาชีพที่ต้องต้องรับจ้างไปเที่ยว แล้วก็อย่างที่เคยบอกนะต้องต้องรู้จักวิธีที่จะพูดกับคน วิธีการที่จะพูดคุยกับคน นั่งคุยมองสำคัญเลยเนี่ยผมรู้สึกว่าเวลาไปเจอเจ้าของสถานที่หรือเจอผู้คนในที่ที่เราจะไปถ่ายเนี่ยการคุยกันมองหน้ามองตา แล้วเรียนรู้
ครับ
เขาได้ภายในเวลาอันรวดเร็วอ่ะ อันนี้มันเป็นเรื่องที่สอนยากเหมือนกันนะ มันต้องออกไปทำออกไปเจออะจริงๆมันต้องลองผิดลองถูก ถามว่าผมเคยลองผิดไหมโอ้โหผมลองผิดมาเยอะนะ ผมลองผิดมาเยอะมากแหละ
<laughs>
กว่าจะถูกเนี่ยลองไอ้ที่เขาว่าผิดเป็นครูอ่ะใช่เลยครูผมมีเยอะมาก
ครับ ผมเป็นอาจารย์ใหญ่เลยพี่ตอนนี้
เยี่ยมเลยครับผมผมว่าผมจับประเด็นนี้นะผมคิดว่าคนที่ทำ location managers เนี่ยผมว่าที่แบทพูดคืออย่ามองข้ามเรื่องสุขภาพนะ
<laughs> ฮะ
ก็คือหมายถึงว่าคุณอาจจะไม่ถึงเป็นขนาดนักกีฬาแต่ว่าคุณตื่นก่อนทำงานชั่วโมงยาวนานแล้วการเดินทางใช่ไหมสุขภาพคุณขี้โรคเนี่ยมันไม่ได้แล้วเพราะนั้นคนที่มาทำน่าจะดูแลเรื่องสุขภาพให้ดีแต่ใจก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญว่าใจสู้เนาะแล้วก็ไม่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 คือเวลาออกไปหาของเนี่ยบางครั้งมันไม่รู้เหมือนกันว่ามัน
ใช่ครับ ครับ ครับ
จะได้ไม่ได้
จะหาเจอไหมมัน
ได้ไม่ได้ยัง
ใช่
อาศัยกำลังใจ
ไงฮะ
ช้างเผือกจะมา
ว่ามันมันไม่รู้นี่ใช่ไหมมันนั้นกำลังใจก็ต้องดี
ครับ ขายไม่ผ่านสักทีมากี่ที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปท้อครับครับ
ใช่การสื่อสารก็ดูจะสำคัญเพราะว่า
อืม
มันก็เป็นการอย่างที่จากพูดว่ามันจะต้องคุยตั้งแต่คนทุกระดับเลยตั้งแต่ยามถึงถึงเจ้าของตึกอ่ะ
ครับ เจ้าของตึก
ใช่
อ่าอันนี้อันนี้ผมผมเห็นภาพเคยเห็นภาพนั้นเหมือนกันว่า
ผู้บริหารฮะ
Location Manager เนี่ยคนใส่สูทเดินเข้ามาเลยเนี่ยเป็นเจ้าของสถานที่ก็ต้องไปคุยใช่ไหมฮะยามแม่บ้านก็ต้องคุยเพราะว่าต้องการขอความช่วยเหลือเขาในสถานที่อันนี้มันคือต้องคุยทุกระดับแล้วอย่างที่พี่แวดพูดก็คือเหมือนว่าบางอย่างมันไม่สามารถสอนได้ในห้องเรียนมันถึงไม่มีหลักสูตรมั้ง
ครับ ใช่
ใช่มันมันสอนไม่ได้ไม่รู้จะสอนยังไง
เพราะว่ามันมันมันคือจิตวิทยาที่ทำงานกับคน
ครับ
เรามีความประสงค์อยากจะได้สิ่งนั้นให้คนเขาร่วมมือให้เขาตอบตอบรับเราเนี่ย เราทำยังไงที่จะพาไอ้งานนั้นให้เขา say ให้เขา
อืม ให้มันผ่านไป
say yes ให้เขาบอกว่า
ฮะ
โอเคอนุมัติเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องใช้ทักษะ
อืม
แล้วก็ทักษะนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของจิตวิทยานั่นแหละงั้นผมว่าวันนี้ผมว่าพวกเราก็ได้ความคิดกันที่มาหาไม่ได้ในตำราแล้วล่ะแล้วก็ก็คิดว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะฮะที่นอกจาก สนใจดูภาพยนตร์แล้วเนี่ยอาจจะ อยากจะรู้ว่าพวก Location Manager เนี่ยเขาทำอะไรก็ นี่แหละครับเจอจากตัวจริงคนทำงานจริงนะโอเค
หวังหวังว่าจะมีประโยชน์
คิด
ว่า
เชื่อว่ามีประโยชน์เนี่ยเราเดี๋ยวเราจะได้คุยกันใน
หวังว่าจะมีประโยชน์
<laughs> ครับ
สาขาอื่นต่อไปนะฮะใน
ครับผม
ครับ ผม
Master Class ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ